สวัสดีครับ ก็เราเดินทางกันมาถึง EP สุดท้ายสำหรับบทที่ สี่ กันแล้วนะครับผมสำหรับบทที่ สี่ ก็ อันนี้เป็นบทสนทนา สอง นะครับผมมันลากีอีนะครับผมก็เป็นบทสนทนาระหว่างชอมวอนพนักงานกับอากิระนะครับผมโอเคเรามาดูว่าเขาคุยอะไรกันชอมวอนเนี่ยเขาก็ตอบเขาก็ทักทายนะครับ어서오세요อ่ายินดีต้อนรับครับอะไรแบบนี้นะครับผม 찾으시는 거 있으세요ก็คือสิ่งที่หาอยู่찾으시는อ่าสิ่งที่หาอยู่ อ่า มีมีอะไรเขามีมีสิ่งที่หาอยู่ไหมก็คือเราไม่ต้องไปแปลตรงตัวขนาดนั้นก็คือเขาจะถามประมาณว่าหาอะไรอยู่หรอคะอะไรประมาณนี้สิ่งที่หาอยู่คืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่าทีนี้อากิระก็ตอบนะครับผม 어제 이 넥타이를 아 샀는데ก็คือเมื่อวานนี้ซื้อเนคไทอันนี้ไปอะนะอ่า 다른 다른อ่า다른อย่างอื่นนะครับ 다른 컬러 바꿨 아 바꿨으면 아 좋겠어요ถ้าเปลี่ยนเป็นอ่าอย่างอื่นได้ก็คงดีที่ในที่นี้ก็คือประมาณว่าเปลี่ยนเนคไทเป็นเส้นอื่นได้ก็คงดีอะไรประมาณนี้นะครับผมทีนี้ชอมวอนนะครับผมพนักงานเนี่ยเขาก็พูดต่อ왜요ทำไมหรอครับ 마음에 안 드세요 อ่าไม่ถูกใจหรอครับ 네 색깔이 너무 어 어두운 것 같아요ก็คือว่า อ่าสีเนี่ยนะดูเหมือนว่าจะมืดไปนะครับผม อ่า 이것보다 좀 더 밝은 거 있어요อ่ะมีอันที่สว่างกว่าอันนี้อีกสักหน่อยไหมประมาณนี้นะครับผม อ่าชอมวอนก็그럼 이건 어떠세요 한번 해보세요อ่ะ ลองอันนี้ก็คือฮาดาก็คือเห็นไหมว่า มันมันจะมีคำศัพท์คำในในแบบใน part คำศัพท์เนาะที่เราใช้คำว่าฮาดาไปอย่างเช่น ใช้รวมๆนะครับผมว่าอย่างเช่นเราเมื่อเราคิดอะไรไม่ออกอย่างเช่นเนคไทอ่ะเราคิดไม่ออกว่าเราเอ้ยสวมเนคไทมันต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะก็ใส่ฮาดาไปเลยอันนี้ก็คือมาจากคำว่า ฮาดานั่นเองเนคไทรินฮาดาก็คือสวมเนคไทนะครับผมอ่ะมาดูพออากิระสวมแล้วเขาจะพูดว่ายังไง 잘 어울리시네요ก็คือดีเหมาะสมเข้ากันดีอ่ะไม่ใช่อากิระอ่ะชอมบอนนะครับเขาก็ชมว่าแบบเอ้ย you ลองสวมเส้นนี้แล้วอ่ะมันเข้ากับกับ you ดีนะอะไรแบบเนี้ย 이거로 드릴까요โอเคอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะรับไหมรับรับเส้นนี้ไหมให้เป็นอันนี้ก็คือจริงๆอ่ะโดยอันนี้ 이거로ให้โดยเป็นอันนี้ ก็คืออันนี้ก็คือแบบ อ่าจะบอกว่าไงรับเป็นอันนี้ดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าเน 이거로 주세요อ่าครับผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับข้อสองข้อสามข้อสี่ก็ลองไปทำกันมาดูนะครับผม อันนี้ก็คำศัพท์ใหม่นะครับผมที่จะเจอในพวกแบบฝึกหัดพวกนี้ก็คือ เอ่อ 굽이 อ่า 높다 ก็คือ ฮิวซาไฮก็คืออ่ารองเท้าส้นสูง สูงนะครับผมรองเท้าส้นสูงมันสูงนะอะไรแบบเนี้ยครับผม เออ เราก็จบกันไปแล้วเนาะก็คือจบบทที่สี่แล้วเดี๋ยวยังไง อี พี หน้าเราก็จะขึ้นสรุปบทเรียนของบทที่ห้านะครับผมยังไงเจอกัน อี พี หน้าเนาะสวัสดีครับ